สวัสดีครับ พงจาก ZoomCamera นะครับ วันนี้เรามาชวนคุยกันหัวข้อที่แปลกนิดนึงครับ เรื่องต้นทุนแฝงของตัวคนที่ทำงานไม่ว่าจะเป็น photographer หรือ videographer นะครับ ก็เป็นมุมมองที่พงคิดว่าพงน่าจะเป็นตัวแทนมาพูดคุยกับทุกคนได้แหละ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่มุมมองที่ถูกใจทุกๆคน แล้วก็น่าจะเป็นมุมมองที่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูเนื้อหานะ พงขอแนะนำอุปกรณ์ที่พงใช้ในคลิปนี้ก่อนครับแน่นอนตัวกล้องเป็น Panasonic เอส ห้า Mark ทู นะครับ แล้วก็ไฟเป็น Amaran นะครับ เอฟ ยี่สิบสอง เอ็กซ์ กับ เอฟ ยี่สิบเอ็ด ซี ใช้เป็น Key Light กับ Fill Light ครับ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านี้นอกจากระบบเสียงครับ คือตัว Rode เอ็น ที จี ห้า ใช้เป็นไมโครโฟนบูมลงมานะครับ ระบบอัดเสียงใช้เป็น Zoom เอฟ สาม นะครับ เป็น สามสิบสอง บิตนั่นแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ยี่สิบสี่ บิตก็พอนะ แต่ว่าผมก็แบบอยากลองก็เลยเอา Zoom เอฟ สาม มาเล่นครับ ทีนี้ผมว่าเราน่าจะมาเข้าเรื่องกันได้แล้วนะครับคือวิดีโอนี้พงอยากจะแชร์มุมมองกับทุกคนนะครับ คือพงเนี่ยไม่เคยพูดที่ไหนนะว่าพงเนี่ยไม่เคยทำงานประจำเลย หมายถึงในวิดีโอไหนๆก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นพงเนี่ยน่าจะมีมุมมองแล้วก็น่าจะเป็นตัวแทนของคนที่ทำงานฟรีแลนซ์ได้ แม้ว่าพงจะไม่สามารถพูดได้เต็มปากแหละว่าพงเป็น videographer แต่เหมือนกับขาข้างหนึ่งของพงเนี่ยก้าวเข้ามาในวงการครึ่งตัวแล้ว พูดง่ายๆว่าในตัวของพงเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็น videographer นะ แม้จะไม่ได้เต็มตัวนะครับ แต่ก็น่าจะมีมุมมองที่สามารถพูดคุยกับทุกคนในเรื่องต้นทุนแฝงของอาชีพนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพงก็น่าจะเป็นตัวแทนของคนที่ทำอาชีพฟรีแลนซ์หรือคนที่ทำอาชีพ photographer videographer พวกนี้พงก็น่าจะแบบอ่ะเป็นตัวแทนมาพูดคุยกับทุกคนได้นะ ก็มุมมองพงอาจจะไม่ได้แบบเลิศเลอ แต่ว่าถ้าใครสนใจยังไงเนี่ยมาพูดคุยกันในประเด็นต่างๆได้ เพราะวันนี้เราเปิดกว้างสำหรับทุกคนนะครับอย่างแรกเลยคือพงว่าต้นทุนแฝงที่ทุกคนน่าจะเข้าใจกันนะก็อาจจะเป็นแบบว่าการเดินทางหรือเป็นแบบอ่ะค่าอุปกรณ์บางอย่างที่ลูกค้าอาจจะมองไม่เห็นเนาะเป็นพวกอ่ะ storage อะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นอุปกรณ์ที่นานๆทีเราแบบได้ใช้ทีนึงแต่เราก็ต้องซื้อติดไว้อะไรเงี้ยนะครับซึ่งเรื่องพวกนี้จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงเนาะรวมถึงทั้งลูกค้าด้วยรวมถึงคนทำงานด้วยแล้วบางทีเราก็อาจจะลืมคิดเข้าไปในต้นทุนพวกนี้นะครับซึ่งต้นทุนแฝงพวกนี้วันนี้พงแบ่งเป็นสี่หัวข้อด้วยกันนะอย่างแรกนะครับก็คือต้นทุนแฝงในเรื่องของการทำงานอย่างที่สองเป็นต้นทุนแฝงในเรื่องสุขภาพนะครับอย่างที่สามเรื่อง financial แล้วก็อย่างที่สี่เป็นเรื่องประสบการณ์การทำงานซึ่งสี่หัวข้อนี้พงก็ไม่ได้บอกทุกคนนะครับว่าเราจะต้องแบบว่าคิดทุกๆอย่างคิดทุกๆรายละเอียดเข้าไปในตัวเนื้องานของเรานะคือโจทย์ทุกคนน่ะมันต่างกันใช่ไหมบางคนอาจจะแบบอ่ะเพิ่งเริ่มต้นเราก็อาจจะไม่ได้คิดค่าประสบการณ์เข้าไปหรืออาจจะยังไม่ต้องแบบกังวลเรื่องสุขภาพมากเพราะว่าอายุอาจจะยังไม่ได้เยอะใช่ไหมครับแต่บางคนเนี่ยเขาทำงานมายาวละอ่ะสุขภาพเขาเริ่มมีปัญหาเขาก็อาจจะต้องคำนึงถึงปัจจัยพวกนี้เนาะซึ่งเรื่องแรกเนี่ยที่พงอยากจะชวนทุกคนคุยเรื่องของต้นทุนแฝงในพวกหมวดหมู่ของพวกอุปกรณ์ทำงานหรือว่าหน้างานอะไรเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยหลายคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วเนาะ ตัว storage เนี่ยเดี๋ยวนี้ราคาก็แบบค่อนข้างแพงเนาะรวมถึงใครที่เป็นลูกค้านะไม่ได้เป็นคนทำงานเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าเออ memory card ที่เราใช้เนี่ยราคาแพงๆก็พันหนึ่งพันสองใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย memory card ที่แบบมืออาชีพเขาใช้เนี่ยบางใบเนี่ยราคามันหมื่นหนึ่งสองหมื่นก็มีนะแล้วถ้าเกิดว่างานเขาต้องเยอะมากๆใหญ่มากๆเขาก็ต้องมีตัว เอส เอส ดี เนี่ยที่เอาไว้เก็บไฟล์พวกนี้แยกอีกหรืออาจจะมี hard disk มี เอ็น เอส มีระบบไฟล์หลังบ้านเอาไว้เป็นคลังข้อมูลของเขาอีกพวกนี้มันลงทุนทีเนี่ยไม่ใช่หลักพันสองพันเนาะมันอาจจะกระโดดไปเป็นหมื่นหรือบางคนเนี่ยวางระบบใหญ่ๆอาจจะเป็นแสนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีต้นทุนแฝงพวกนี้ตามมาเรื่อยๆแล้วก็อย่างที่บอกอุปกรณ์บางอย่างหรือ prop บางอย่างใช้แค่ปีละครั้งหรือแบบอาจจะไม่ได้ใช้เลยในตลอด สามสี่ ปีก็ได้หรือถ้าเกิดลูกค้า request มาก็ต้องมีถ่ายมีใช้อะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยเป็นต้นทุนที่แบบบางทีเราก็อาจจะลืมคำนวณเข้าไปนะแต่ผมคิดว่ามีอันนึงเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นสำคัญที่สุดเลยก็คือในเรื่องของเวลาทำ post production ครับแน่นอนแหละว่าคนที่เขามาจ้างเราเนี่ยเขาคงไม่รู้หรอกว่าเวลาที่เราทำ post production ออกมาเนี่ยบางทีมันใช้เวลายาวนานแค่ไหนเนาะอย่างคลิปเนี้ยที่ทุกคนดูเนี่ยพงก็อาจจะตัดต่อแบบเร็วๆเนาะคลิปสิบนาทีอาจจะตัดต่อสักเวลาประมาณสักสี่ชั่วโมงสามชั่วโมงเนี่ยเร็วที่สุดเท่าที่พงจะทำได้ละเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราถ่ายมาแล้วตัดชึบชึบชึบมันก็จบเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีขั้นตอนของการเกรดสีขั้นตอนของการปรับคุณภาพเสียงหรือแม้แต่ขั้นตอนของการใส่พวกเอฟเฟกต์หรือจัด compose ต่างๆทำให้รายละเอียดงานพวกนี้มันยิบยิบย่อยๆแล้วก็กินเวลามากขึ้นมากขึ้นนะครับบางทีเราอาจจะลืมคำนวณในส่วนตรงนี้ไปนะทำให้งานของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีมูลค่าตรงนี้เข้าไปก็ได้นะครับทีนี้มาถึงเรื่องหมวดสุขภาพบ้างครับแน่นอนทุกคนน่าจะนึกถึงอย่างแรกก็คือในเรื่องของ Office Syndrome เนาะกล้องก็แบกหนักของก็ยกหนักนะครับนั่งทำ post production แน่นอนครับคอบ่าไหล่หลังมันต้องมาสักอย่างแหละไหนจะข้อศอกข้อมืออะไรพวกนี้มันต้องมาสักอย่างใช่ไหมแต่ผมคงจะไม่ได้มุ่งไปแบบนี้นะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเรามองยาวๆในอาชีพการทำงานของเราเนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของความเครียดอาจจะมีในเรื่องของเวลาที่เราพักผ่อนไม่พออาจจะมีในเรื่องของการที่โอเคเรามัวแต่ทำงานลืมออกกำลังกายไม่ได้มีเวลาที่จะแบ่งมาออกกำลังกายพวกนี้หรือในเรื่องของ เอ่อเรียกว่าการทานอาหารก็ได้เนาะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้ใส่ใจทำให้ทำทำงานไปปุ๊บอ่ะเบาหวานความดันหัวใจอะไรพวกนี้ถามหามาซึ่งไอ้เวลาพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกว่าต้นทุนของการดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ยอาจจะ ไม่ใช่แบบว่าเรื่องการเป็นโรคต่างๆ แต่มันคือเวลาที่เราต้องเอามาดูแลตัวเอง โดยเฉพาะรวมถึงเวลาพักผ่อนเนี่ยที่บางคนอาจจะหลงหลงลืมลืมไปว่าการพักผ่อนเนี่ยมันเป็นการดูแลสุขภาพที่ดีมากๆอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งไอ้เวลาตรงเนี้ยมันก็อาจจะแบบบางคนเอาไปทำงานไงได้เงินมาใช่ไหม แล้วเงินตรงเนี้ยเราก็อาจจะต้องเอามารักษาตัวเองตอนที่เป็นหนักๆอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา balance ให้ดีเนี่ยมันก็จะลดต้นทุนการเจ็บป่วยตรงนี้ไปได้นะครับ ทำให้ต้นทุนทางสุขภาพเนี่ยมันดีขึ้น เราก็สามารถเอาไปทำงานได้มากขึ้น หรือเอาเวลาไปเพื่อที่จะพัฒนางานของตัวเองได้เนาะ มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าหลายคนอาจจะแบบไม่ได้ให้ความสำคัญมาก แต่ผมก็อยากจะย้ำครับว่า เราไม่ต้องตีเป็นตัวเงินน่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเงินเนี่ยมัน มีอะไรที่สำคัญมากกว่านั้นครับ ซึ่งเราจะพูดกันในหมวดหมู่ต่อไปเลยคือต้นทุนในเรื่องของ financial ครับ financial หลายคนอาจจะนึกถึงว่าอ่ะ ตัวเงินอย่างเดียวทำงานได้เงินมา เอาเงินมาเก็บเอาเงินไปซื้อของทำงานนู่นนี่นะครับ แต่จริงๆผมอยากจะบอกว่าถ้าเรามาดูความหมายของตัวเงินจริงๆอ่ะมีใครเคยตั้งคำถามของตัวเงินบ้างครับว่าเงินเนี่ยมันคืออะไร หลายคนตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเราก็ใช้เงินไปเรื่อยๆเราก็เข้าใจแล้วว่าเงินเนี่ยมันเป็นตัวกลางของการแลกเปลี่ยนเนาะเอาไปซื้อสินค้าเอาไปซื้อบริการ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเรามองลงไปให้ลึกลงไปอีกหนึ่ง layer อ่ะคือเหมือนตอนนี้เราอยู่ layer บนเนาะเรามองลึกลงไปใน layer ข้างล่างเนี่ยจริงๆแล้วเงินเนี่ยมันเหมือนอ่าเรียกว่า เหมือนแหล่งที่กักเก็บเนาะทั้งเวลาแล้วก็แรงงานแล้วก็ความสามารถของเราที่เราเอาไปแลกเงินมา เพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราตีว่าเอ้ยเราทำงานสามชั่วโมงเนี่ยได้เงินมา สามพัน บาทเนาะตีเลขกลมๆมั่วๆขึ้นมา หมายความว่าใน หนึ่งพัน บาทเนี่ยมันคือเวลางานเราหนึ่งชั่วโมงรวมกับค่าแรงรวมกับความสามารถของเราเนาะเอามาใส่ไว้ใน หนึ่งพัน บาทตรงนี้ หมายความว่าทุกครั้งที่เราจ่ายเงิน หนึ่งพัน บาทเราคือเอาเวลาความสามารถแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆที่เราคิดๆมาใส่ตรงเนี้ยมันคือการรวมทุกอย่างมาไว้ในเงินก้อนเนี้ยหมายความว่าทุกครั้งที่เราจ่ายเงินออกไปคือเราเอาเวลาความสามารถของเราแลกกับของที่เราจะได้มาไม่ใช่เอาเงินไปแลกนะเอาเวลากับความสามารถเราไปแลกของชิ้นนั้นมาครับ ตรงเนี้ยมันก็ มันก็พ่วงไปกับการที่ ทำให้ภาพเนี่ยเราเห็นใหญ่ขึ้นว่า ทุกครั้งที่เราจ่ายเงินเนี่ยไม่ใช่เราจ่ายเงินนะเราจ่ายเวลาจ่ายความสามารถของเราออกไปซื้อของอันนู้นอันนี้มาทำงาน เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการกู้เงินน่ะมันคือการที่เราเอาเวลา กับเอาความสามารถในอนาคตของเราอะไปแลกของมาใช้ก่อนผมก็อยากให้แบบคำนึงให้ดีก่อนว่าเอ้ยทุกครั้งที่เราจะจ่ายเงินเนี่ยอะอย่างเช่นเอาไปเที่ยวเล่นเอาไปปาร์ตี้แน่นอนครับชีวิตคนเราต้องมีสีสัน แต่ถ้าเราเอาไปปาร์ตี้หนักเกินไปหมายความว่า เวลาที่เราสะสมมาแรงที่เราจ่ายออกไปเนี่ย เราต้องการที่จะเอาไป จ่ายกับปาร์ตี้กี่ครั้งเอาไปจ่ายกับการกินการเที่ยวการดื่มระยะเวลาเท่าไหร่กี่ครั้งอะไรเงี้ยซึ่งผมไม่ได้บอกนะว่ามีได้หรือมีไม่ได้ทำได้เยอะแค่ไหนมันถูกหรือมันผิดแต่ผมอยากให้มองในอีกมุมนึงเฉยๆว่าการที่เราจ่ายเงินไปไม่ได้จ่ายเงินเราจ่ายเวลากับความสามารถเราออกไปครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะมีเงินเก็บนะครับมันไม่ใช่การเก็บเงินมันคือการเก็บเวลากับความสามารถของเรามาทั้งชีวิตนั่นแหละนะแล้วไอ้เงินเก็บตรงเนี้ยเราสามารถที่จะเป็นตัวบ่งบอกได้ว่าเราสะสมอะไรมายาวนานเท่าไหร่ เราไม่ได้จ่ายมันออกไปอ่ะนึกออกไหมเราไม่ได้จ่ายเวลาเราออกไปซึ่งพอเราสะสมสะสมไปเรื่อยๆ เราก็ต้องแบบว่าบริหารเรื่องเงินเรื่องเวลาบางคนอาจจะแบบมีแค่เงินเก็บเนาะแต่ผมอยากให้มองถึงว่าอ่ะ เราเนี่ยควรจะแบ่งเงินเป็นหลายๆกระเป๋าด้วยนะครับกระเป๋าแรกเราอาจจะแบบเพิ่งเริ่มทำงานอาจจะมีแค่เงินออมนะยิ่งเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยเราต้องมีเงินใช้ฉุกเฉินแบบ สองถึงหก เดือนอย่างน้อยๆซึ่งจริงๆเนี่ยสองเดือนเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมคิดว่ามันไม่ค่อย safe เท่าไหร่เราอาจจะต้องมีสัก สี่ถึงหก เดือนเนาะถ้ามีถึงหนึ่งปีถึงสองปีได้ยิ่งดีคือสมมุติว่าไม่มีงานเข้ามาเลยหนึ่งปี ชิวๆผมไม่สะเทือนเพราะผมมีเงินใช้หนึ่งปีเนี้ยเราสามารถแบบว่าอุ๊ยไม่มีเงินเข้ามาเหรอไม่มีงานเข้ามาเหรอโอเคไม่เป็นไรเรามีเวลาคิดเนาะแล้วก็มีเวลาไปหาช่องทางมีเวลาหาความรู้ปรับปรุงงานหางานนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่เครียดไงแต่ถ้าเกิดเราไม่มีเลยนึกออกไหมเราก็จะแบบอ่าเดือนหน้าเอาอะไรกินอุ้ยอีกสองเดือนเงินจะหมดละเราทำอะไรดีเราจะไปโรงเรียนไปอัพความรู้ก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าเราเนี่ยไม่มีเงินหรือไม่มีเวลาสะสมมาที่จะเอาเวลาที่สะสมเนี่ยมาใช้เพื่อดึงเวลาที่เราหาเงินหารายได้ไม่ได้นะครับตรงนี้มันเป็นจุดหนึ่งที่ผมอยากให้แบบ ลองทบทวนดูว่าเราจะแบ่งเงินก้อนพวกนี้ยังไงและหลังจากที่เราเริ่มมีเงินเก็บสำหรับแบบใช้ในระยะสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีพวกนี้ละถ้าเรามีเงินเก็บมากกว่านั้นก็โอเคแล้วแต่จะบริหารละเก็บเป็นเงินฉุกเฉินเก็บเป็นเงินซื้ออุปกรณ์สำหรับการทำงานเพิ่มเติมหรือเก็บเป็นเงินที่เราจะเอาไปลงทุนซึ่งไม่ได้บอกนะว่าลงทุนตรงนี้ต้องลงทุนในหุ้นลงทุนในอะไรพวกนี้ซึ่งการลงทุนตรงนี้ผมคิดว่าลงทุนกับตัวเองนี่แหละซื้อความรู้ซื้อ mindset นะครับแล้วก็อาจจะอ่ะสร้างกิจการของตัวเองหรือแม้แต่กระทั่งสร้างครอบครัวพวกนี้ผมคิดว่าเนี่ยพวกนี้มันทำให้อาชีพของเรายั่งยืนเนาะแล้วก็เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างแบบมีคุณภาพมีความสุขอะไรพวกนี้แน่นอนว่าเราก็อาจจะต้องมีแบ่งกระเป๋าออกมาบางส่วนเพื่อเก็บว่าโอเคอันนี้เป็นงบสำหรับใช้ปาร์ตี้เป็นงบสำหรับใช้เที่ยวอะไรพวกนี้ชีวิตเราก็จะได้แบบไม่น่าเบื่อไม่มีสีสันรวมถึงหาแรงบันดาลใจอื่นๆในสถานที่ใหม่ๆหรือพบปะผู้คนใหม่ๆด้วยซึ่งเราสามารถบริหารเองได้ครับเราไม่ต้องแบบไม่ต้องไปคิดอะไรมากเนาะหัดแบบเก็บเป็นสัดเป็นส่วนค่อยๆเก็บไปครับเราอาจจะตึงช่วงเวลาแรกหลังจากนั้นพอเรามีเงินหลายๆก้อนและชีวิตเรามันก็จะสบายขึ้นเพราะมันมีความยืดหยุ่นไงเราไม่ต้องมาโดนอะไรบีบอัดแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะไม่มีเงินใช้อะไรประมาณนี้ครับก็ ลองดูนะว่าใครจะแบ่งเงินยังไงหรือว่าจะบริหารเงินยังไงแล้วก็มาถึงตรงนี้ครับพงอยากจะบอกว่าถ้าฟังมาเพลินๆนะไม่ต้องดูภาพก็ได้ฟังเป็นพอดแคสต์ก็ได้ พงอยากจะฝากทุกคนนะครับถ้าอยากจะซื้อกล้องซื้ออุปกรณ์การทำงานการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ ลองนึกถึง ZoomCamera แล้วก็ลองเข้ามาสอบถามพวกเรานะครับอาจจะยังไม่ต้องอุดหนุนก็ได้แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดมันมีตัวเลือกที่เหมาะสมก็ลองอุดหนุนพวกเราดูก็ได้ครับแล้วจะรู้นะว่า ZoomCamera พวกเราแบบพยายามทำงานด้วยความจริงใจแล้วก็อยากดูแลทุกคนไปพร้อมๆกับการเติบโตด้วยกันนะครับอยากให้ทุกคนที่ทำงานเนี่ยเติบโตไปแล้วเราก็เติบโตไปด้วยกันประมาณนี้นะเราอยากที่จะเห็นคนทำงานในวงการเนี้ยไม่ได้ทำงานได้แบบประสบความสำเร็จมากๆอ่ะแต่ว่าเราอยากให้คนที่ทำงานวงการเนี้ยทำงานได้อย่างมีความสุขนะครับก็ฝากด้วยละกันนะกับ ZoomCamera แล้วก็ถ้ายังไม่ได้ subscribe ฝาก subscribe ด้วยจะได้เข้ามาดูคอนเทนต์ของพงแล้วก็คนอื่นๆในช่อง ZoomCamera ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูหมวดหมู่ถัดไปกันหมวดหมู่สุดท้ายก็คือในเรื่องของประสบการณ์นะครับหมวดนี้หมวดสุดท้ายละเรื่องของประสบการณ์มันคล้ายๆกับเรื่องของเงินน่ะมันคือการรวมเวลารวมความสามารถมาสะสมเอาไว้เพียงแต่ว่าตัวเงินมันเก็บเอาไว้ในรูปของแบบแผ่นกระดาษในรูปของตัวเลขในบัญชีธนาคารอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเป็นเรื่องของประสบการณ์เนี่ยมันมาเก็บไว้ที่ตัวเราเนาะอ่ะผมอยากจะอธิบายง่ายๆบางคนอาจจะไม่เข้าใจเนาะว่าทำไมเราต้องจ้างคนที่เก่งๆแล้วบางทีเนี่ยราคาเขาแพง คือจริงๆแล้วจะบอกว่าแพงเราก็คงต้องต้องยอมรับแหละว่าเขาแพงเพราะว่าประสบการณ์เขามุมมองเขาฝีมือเขาเนาะสมมุติว่าเรามีเวลาในการทำงานงานนี้แค่หนึ่งชั่วโมงนะครับเราจ้างเขามาเนี่ยเขาทำให้เราเสร็จได้ภายในครึ่งชั่วโมงแล้วได้งานงานไม่เสียนะครับแต่สมมุติเราไปจ้างอีกคนนึงเป็นมือใหม่เลย มือใหม่บอกว่าโอเคราคาผมถูกกว่าพี่คนนั้นสามเท่าแต่ใช้เวลาทำนานกว่าสี่เท่า แล้วยังไงอะ แต่ว่ามันมันก็ดีถ้าเรามีเวลาให้เขาทำงานถึงไงนึกออกไหมเราก็ประหยัดงบได้แต่สมมุติงานเราเร่งมากเราก็อาจจะต้องจ้างมืออาชีพที่เขาแบบ ทำให้เราได้ในเวลาสั้นๆน่ะนึกออกไหมแล้วงานมันก็จบใช่ไหมครับเราอาจจะต้องยอมจ่ายแพงกว่าแต่ในเมื่อ condition มันบีบมา อันนี้แหละคือเราซื้อประสบการณ์ซื้อความสามารถของเขา อันนี้มันก็เลยเป็นค่าตอบแทนที่มันอาจจะต้องจ่ายขึ้นมาแพงเนาะเพราะว่าคนที่ทำงานมาเยอะกว่าหรือว่ามีความสามารถมีอะไรเยอะกว่าเนี่ยเขาสามารถที่จะลดความเสี่ยงให้เราได้แล้วก็ประหยัดต้นทุนให้เราได้ด้วยซึ่งบางทีเนี่ยประหยัดต้นทุนเนี่ย สองถึงสาม ชั่วโมงคนที่ไม่ได้มีเวลาเขารู้อยู่แล้วว่า สองถึงสาม ชั่วโมงเนี้ยเขาเอาไปทำอะไรได้มากกว่าการที่เขาจะมาจ้างช่างภาพคนหนึ่งจ้างช่างวิดีโอคนหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆตรงเนี้ย ผมก็อยากจะบอกว่าเรื่องสำคัญมันก็คือเรื่องของเวลาอีกเช่นกันใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราบอกว่าค่าประสบการณ์เนี่ยมันมาจากการที่สะสมเวลาสะสมความสามารถมาตลอดเส้นทางอาชีพแล้วเราลองนึกภาพดู เวลา เราเอามาสะสมเป็นเงินได้ เวลาเราเอาไปซื้อสุขภาพได้เวลาเราเอาไปสะสมวิชาฝึกวิชาเพิ่มเติมให้เก่งขึ้นได้ตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับหรือเอาไปซื้ออุปกรณ์ทำงานได้ เพราะฉะนั้นปัจจัยที่สำคัญที่สุดเนี่ยหรือต้นทุนที่แฝงต้นทุนแฝงของทุกๆอย่างที่ผมพูดมาก็คือเรื่องของเวลาครับ เพราะฉะนั้นต่อไปเวลาที่เราจะใช้เวลาเนี่ย ก็นั่นแหละครับอยากให้บริหารให้ดีว่าเราจะเอาไปลงกับส่วนไหนเอาไปใช้กับเรื่องอะไรนะครับเพราะมันก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นเส้นทางแล้วว่าสุขภาพเราจะดีไหมคุณภาพงานเราจะดีขึ้นหรือเปล่าเราจะทำเงินได้เท่าไหร่รวมถึงเราจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาทำงานได้มากขึ้นเท่าไหร่ได้เก่งขึ้นเท่าไหร่ครับซึ่งผมไม่ได้บอกว่าเราควรจะทำอะไรยังไงเท่าไหร่หรือมีสัดส่วนในส่วนไหนอะไรเท่าไหร่เพราะว่าแต่ละคนโจทย์ต่างกันบางคนบอกว่างานเนี้ย ผมรับเพราะว่าลูกค้ามีบุญคุณช่วยให้ผมเนี่ย รอดจากอันนู้นรอดจากอันนี้มีบุญคุณกันมาก่อนเราอาจจะทำให้เขาฟรีหรืออาจจะลดราคาให้เขาครึ่งหนึ่ง หรือบางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยงานนี้ผมอยากทำพี่พี่ไม่มี budget ไม่เป็นไรผมอยากทำผมลุยเดี๋ยวผมจะเอางานเนี้ยมาเก็บลงพอร์ตผมก็ได้หรือบางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยงานนี้ไม่ชอบอะทำแล้วมันเครียด แต่ถ้าลูกค้าอยากจะได้จริงๆเนี่ยผมขอเพิ่ม budget ตรงนี้เพราะว่ามันเครียดไงและงานมันบีบมันเค้นมันเร่งเวลาเราอาจจะต้องจ้างทีมเพิ่มมีบวกราคาอะไรก็ว่ากันไปครับซึ่งการทำพวกนี้ไม่ได้บอกว่ามันถูกมันผิดนะแต่ว่า มันก็คือการบริหารเรื่องของเวลานั่นแหละแล้วก็เรื่องของการบริหารเงินนะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยมันก็จะโยงอยู่ไม่กี่อย่างเลยนะเวลาซึ่งเวลามันก็เอาไปเปลี่ยนเป็นเงินเปลี่ยนเป็นสุขภาพอะไรพวกนี้ได้ครับมันก็กลายเป็นต้นทุนแฝงที่ผมคิดว่าหลายคนอาจจะไม่เคยมองเป็นคำว่าเวลาเนี่ยแหละครับมันก็เป็นจุดที่ผมอยากจะแชร์มุมมองให้ทุกคนดูนะครับว่าไอ้เรื่องของเวลาเนี่ยมันสำคัญแค่ไหนซึ่งในส่วนของการสรุปเนี่ยพงอาจจะแบบขออ่านสคริปต์นะครับเพราะผมคิดว่ากว่าพงจะ คิดออกมาได้สรุปออกมาได้ก็ใช้เวลาค่อนข้างพอสมควรไม่อยากให้มันแบบผิดพลาดหรือว่าผิดประเด็นออกไปนะครับคือผมอยากจะบอกว่าในเรื่องของต้นทุนแฝงของช่างภาพเนี่ยหลายคนอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนเนาะซึ่งต้นทุนทั้งสี่หมวดสี่อย่างที่พงอธิบายในคลิปเนี่ยครับพงไม่ได้ต้องการที่จะบอกว่าทุกคนเนี่ยต้องคิดเข้าไปให้ ครบทุกอย่างคลิกเข้าไปให้ละเอียดทุกอย่างในตัวเนื้องานนะ แต่เราควรจะคิดทุกอย่างลงไปในตลอดเส้นทางชีวิตการทำงานของเราครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ได้คิดแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นผลดีเนาะคือไม่ได้บอกว่าเราจะต้องคิดวันนี้ตอนนี้คิดให้ครบตอนนี้เลยนะครับแต่อยากให้ค่อยๆเริ่มคิดทีละนิดทีละน้อยแหละคืออาจจะไม่ต้องคิดเหมือนพงก็ได้ว่าอุ๊ยเราแบ่งแค่เป็นสี่หมวดเอาอาจจะคิดสองหมวดหรือเราอาจจะมีหมวดที่มันมีเยอะกว่านี้ก็ได้เพราะบางคนก็อาจจะต้องคิดปัจจัยในเรื่องของการอ่ะมีลูกแล้วอ่ะเราจะวางแผนเรื่องอนาคตลูกยังไงแบ่งเงินให้ลูกใช้ยังไงบางคนอาจจะมีอ่ะพ่อแม่ที่ต้องดูแลบางคนอาจจะแบบโอเคผมอยู่ตัวคนเดียวบางคนอาจจะอยู่กับแฟนบางคนรวมกระเป๋ากับแฟนบางคนใช้กระเป๋าแยกกับแฟนนึกออกไหมแต่ละคนมีโจทย์ต่างกันเราอาจจะต้องค่อยๆจัดระเบียบชีวิตไปทีละนิดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเป็นโจทย์ที่ต่างกันเนาะแต่ผมคิดว่าหลักการโดยรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างจากสิ่งที่ผมพูดกันสักเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ผมคิดว่าในเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่แบบกลางๆอ่ะแล้วเราก็สามารถเอาไปพูดคุยกับลูกค้าหลายๆคนได้ครับเนาะแล้วพงอยากให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่พอเราพูดคุยกับทุกคนออกไปเนี่ย เขาอาจจะแบบอ๋อโอเคทำไมอาชีพฟรีแลนซ์เนี่ยบางทีเราอาจจะต้องคิดราคาสูงสักนิดนึงเป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเนี่ย ไม่ได้แบบ มีประกันจากบริษัทไงเราต้องดูแลตัวเองเนาะอาจจะซื้อแค่ประกันสังคมก็ได้ หรือบางคนเนี่ยคิดว่าประกันสังคมไม่ชอบก็ซื้อประกันสุขภาพส่วนตัวอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนจะบริหารเงินนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เราสามารถเอาไปคุยกับลูกค้าที่สนิทสนิทกันได้ว่าชีวิตฟรีแลนซ์เนี่ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผมอยากให้เรื่องพวกนี้มันค่อยๆถูกกระจายออกไปในวงกว้างเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับทำให้คนข้างนอกเนี่ยเขาเข้าใจอาชีพเรามากขึ้นเพราะผมคิดว่าหลายคนเนี่ยเขาก็อาจจะมองว่าอุ๊ยอาชีพช่างภาพเหรอมีกล้องตัวนึงเมมตัวนึงพอแล้วซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกหลายๆมุม ที่มันยิบยิบย่อยๆเข้าไปซึ่งเขาอาจจะยังไม่เข้าใจเนาะซึ่งเราก็ไม่ได้ไปว่าเขานะเพราะว่าเราเนี่ย เห็นอาชีพบางอาชีพเราก็ไม่รู้หรอกว่าหลังอาชีพเขาเป็นยังไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่ทำให้เขาเข้าใจเรามากขึ้นเนี่ยเขาก็น่าจะรู้แหละว่าอ๋อเออทำไมต้นทุนบางทีเนี่ยมันมันมากกว่าที่เขาคิดไว้แหละเพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบรู้แหละว่าโอเคเรียกมาราคาเนี้ยมันอาจจะแบบเกิน budget เขามากไปเราอาจจะต้องคุยกับเขาหาทางออกกันทางอื่นอะไรเงี้ยก็อาจจะมีวิธีหรือมีวิธีทางออกง่ายๆกันไปซึ่งถ้าเกิดเขาเข้าใจเรามากขึ้นเรื่องพวกนี้มันก็จะง่ายขึ้นที่เราลงไปได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยนะครับซึ่งการพูดคุยต่อรองราคามันคงไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรตายตัวเนาะว่างานไหนราคาเท่าไหร่จ้างคนไหนราคาเป็นยังไงเพราะว่ามันเป็นตลาดเสรีอะนึกออกไหมจะมีคนมาคุมคนมาบอกกฎเกณฑ์ราคามันก็ไม่ใช่เรื่องเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ลูกค้าแต่ละคนเขามีโจทย์มีกฎเกณฑ์ที่ต่างกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเข้าไปตอบโจทย์ตอบกฎเกณฑ์เขาตรงนั้นได้มากแค่ไหนมันก็ต้องเป็นเรื่องที่พูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเขาลดราคางานของเขาลงไปเยอะๆใช่ไหมครับ เขาก็อาจจะได้งานมาเยอะนั่นแหละใช่ไหมแต่อย่างสุดท้ายคือมันก็จะไปกระทบในเรื่องของโอเคเงินเก็บอาจจะมีน้อยหรืออาจจะไม่มี เรื่องสุขภาพอาจจะไม่มีเวลาไปดูแลไม่มีเวลาไปพักผ่อนหรือไม่มีเวลาที่จะออกกำลังกายในระยะยาวสุขภาพเขาก็จะค่อยๆถดถอยลงไปเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นมาถึงเขาก็อาจจะต้องเริ่มคิดแล้วว่าเขาจะทำยังไงกับปัญหาชีวิต อันนี้แหละมันก็จะเป็นวงวงวนๆอยู่อย่างที่ผมบอกครับว่าต้นทุนแฝงเนี่ยมันไม่ใช่ต้นทุนที่เราจะเอาไปบวกแล้วก็คิดราคาแต่มันคือต้นทุนแฝงในการ ทำให้เราเนี่ยมีความสุขแล้วก็ยืนระยะยาวๆได้ในอาชีพฟรีแลนซ์ของเรานะครับ ก็พงคิดว่า อันนี้แหละเป็นมุมมองที่พงอยากจะเป็นตัวแทนของคนที่เป็น photographer หรือ videographer นะครับที่อยากจะพูดคุยในเรื่องต้นทุนแฝงของอาชีพนี้ แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ เท่าที่ผมคิดมานะครับ ก็ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ยังไงฝากนึกถึง Zoom Camera เวลาที่อยากซื้ออุปกรณ์ทำงาน หรืออยากจะถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ โดรนก็มี Action Cam ก็มี อุปกรณ์บันทึกเสียงก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายวิดีโอ พวกเรามีหมดครับ ก็ยังไงแล้วแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะอุดหนุนพวกเราครับ ก็ยินดีมากๆเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบมุมมองของพงแบบนี้นะครับ หรือว่าอยากจะดูผลงานของพงอื่นๆก็ตามได้นะ รีวิวมือถือ Mac หรือว่าพวกแกดเจิตต่างๆนะครับ ที่ SUPERTOMMO นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากดูคอนเทนต์ของพงใน Zoom ก็มาดูที่นี่ครับ และถ้าเกิดอยากดูมุมมองของชาว Bitcoin ที่พงเนี่ยอาจจะมีเข้าไปเป็นส่วนร่วมบ้างนะครับ ก็แนะนำที่นี่เลยครับ Right Shift นะครับ เท่ากับว่าพงมี สาม ช่องทางให้ติดตามนะ SUPERTOMMO ZoomCamera แล้วก็ Right Shift ครับ ยังไงวิดีโอนี้ สวัสดีครับ